สวัสดีค่ะ Kapiew one oh one Lifestyle Channel นะคะ หรือแม่บ้านไทยในต่างแดนอังกฤษแฟนเพจ เช้าวันนี้เช้าวันศุกร์นะคะ เมื่อคืนนี้แม่บ้านกลับไปทำงาน โอ้ excuse me กลับมาตีหนึ่ง ตื่นกินอาบน้ำกินข้าวแล้วก็นอน ตอนเช้าก็ไปส่งลูก เมื่อเช้านะคะ มา อี พี ที่สองเนาะ เกี่ยวกับไปหาหมอที่โรงพยาบาลอังกฤษเนี่ย อ่า วางเช้า แม่บ้านพับผ้าพับผ้าขี้ริ้ว วางเช้าแม่บ้านได้รับโทรศัพท์นะคะ จาก โรงพยาบาลนี่แหละ เขาโทรมาเขานัดให้แม่บ้านไปตรวจนะคะ ไปส่องกล้อง วันที่สิบสามวันพฤหัสหน้า มันก็มีเวลาเช้ากับเวลาบ่ายแม่บ้านก็เลยขอเวลาเช้าบ่อยากรอเวลาบ่าย แต่ว่าอ่า เขาสิส่งแพ็คเกอร์ แพ็คเกอร์เขาเอิ้นอีหยังล่ะที่ว่าเป็นยามากินล้างลำไส้เขาสิมีขอส่งมาเดี๋ยวแม่บ้านสิท่าอยู่เขาสิส่งมา เขาบอกว่าเขาสิส่งมาให้อยู่บ้านยามากินก่อนสิไปส่องกล้องนะคล้ายๆว่ากินแล้วล้างลำไส้หรือหยังนี่ล่ะ แล้วก็โทรถามประวัติว่าเป็น โรคเบาหวานบ่ได้กินยาที่ว่า thin blood ให้ให้ แบบว่าเลือด จางเลือดหยังบ่จั่งซั้นจั่งซี้นะเพราะว่าเขาสิตรวจเลือดพร้อม แต่ว่าวัน วันอังคารที่สิบเอ็ดนี่แม่บ้านต้องไปตรวจโควิดอยู่โรงพยาบาลตอนแรกแม่บ้านว่าสิให้ฉันตรวจอยู่บ้านนี่บอกให้ฉันตรวจอยู่บ้านก่อนไปบ่ว่าซั่นเขาว่าบ่บ่ให้ให้ไป <laughs> บอกคือสาวพรเลยบ่บ่ <laughs> กะว่า บ่เขาให้ไปตรวจอยู่โรงพยาบาลเพื่อความแน่ใจเขาก็ให้ตรวจ พี ซี อาร์ test นะสิว่าเข้าห้องแล็บ ไป วันอังคารไปก่อนสองมื้อไปตรวจก่อนวันอังคาร ป่านนี้วันจันทร์ก็สิโทรมาอีกเทื่อหนึ่งสิบโมงสิบนาทีเขาสิโทรมา แม่บ้านก็เลยว่าไปไสก่อนวันที่สิบสามนี่ไปไปชั้นใดก่อนว่าซั่น เขาก็เลยว่าไปชั้นเจ็ด จำชื่อบ่ได้แต่ว่าคันแม่บ้านอ่านป้ายแม่บ้านสิจะ จำได้อยู่ economy อี no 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 มันบ่แม่น economy eco อิหยังสิละเกี่ยวกับลำไส้นี่ล่ะ เขาให้ไปแม่บ้านเลยว่าอยู่ชั้นใดเขาเลยว่า level seven ว่าซั่นเออซั่นมื้อมื้อแลงนี่แม่บ้านสิไปหาเบิ่งมันอยู่ไสว่าซั่นเถาะ ก็ลืมถามพร้อมว่าอันโควิด test ให้ไปตรวจอยู่ไสก็คิดว่าสิไปตรวจอยู่ชั้นเจ็ดนี่ล่ะคิดว่าได้นี่เพราะว่าก็ใครอยู่ยามมื้อเช้าคันไปผิดหม้องเขาก็สิได้ หาให้เฮาได้อยู่ อาทิตย์หน้าพุ่นล่ะเอานี่แม่บ้านมาส่งข่าวนะคะ มาส่งข่าว โอ้ก็ได้ตรวจเร็วอยู่นะคะ เพราะว่าไปหาหมอวาง วางวันวางวันพุธ ไปหาหมอ outpatient ไปหาด็อกเตอร์ ไปเว้าอาการไปนั่นไปนี่เขาก็เลยสั่งตรวจ เขาก็เลย book ตรวจเลยจังซี้นะก็โอเคก็ตื่นเต้นบ่ตื่นเต้นเทิงย้านเทิงย้านเป็น <laughs> เทิงย้านเป็นเทิงคันบ่เป็นก็ดีไปคันเป็นก็ต้องวางแผนชีวิตใหม่แล้วบาดนี้ก็สิเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะแต่ว่าไปตรวจเบิ่งก็ก็โอเคอยู่ก็ใจรุ่มๆ <laughs> เขาก็ถามอยู่ดอกว่าวันพฤหัสสิไปนี่ มีคนสิไปนำได้บ่มีคนไปส่งไปรับได้บ่ถ้าเกิดว่าเธอต้องต้องต้องอยู่พักจั่งซี้นะแม่อุ้ยบ่อยากอยู่ว่าซั่นเถาะแต่ว่าก็แม่บ้านก็เลยเลือกยามกลางวันยามมื้อเช้านี่ล่ะเกิดว่าเฮ็ดอิหยังให้มันแล้วภายในยามมื้อแลงเลยให้สิได้กลับมาบ้านจั่งซี้นะบ่อยากนอนโรงบาลก็สิถามพ่อบ้านล่ะว่าไปเป็นหมู่ได้บ่ อั่นวันพฤหัสนั่นล่ะให้เลาไปนำไปนำกัน ไปจอดรถหม้องที่ว่าแม่บ้านจอดเวลาไปทำงานนั้นเขาบ่ได้ห่วง อั่นเวลาจอดรถก็ให้เลาไปมันมีหม้องนั่งท่าอยู่ก็นี่นะคะแม่บ้านมาส่งข่าว <laughs> อ้ายสู้ๆนะคะแต่ว่าคันได้แพ็กเกจได้นี่มาแล้วแม่บ้านสิมาให้เบิ่งนะคะ ว่าตัวยามีอิหยังแหน่ในการกินและวิธีการก่อนสิไป เขาก็บอกว่าให้อ่านอย่างละเอียดเด้อก่อนก่อนนี่เขาต้องการให้เรากินจั่งซี้นะเอาเดี๋ยวแม่บ้านก็ทำงานบ้านจักหน่อยนะคะ แล้วก็สิเฮ็ดกับข้าวสิบโมงเช้าแล้วคาแต่นอนเบลอนอนเบินอยู่ <laughs> แล้วก็สิมื้อแลงก็สิเฮ็ดเคอรี่นี่ล่ะค่อยพ้อกันนะคะแม่บ้านมาส่งข่าวซื่อๆนะคะก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะได้จั่งใดก็ได้รับโทรศัพท์นัดมื้อไปแล้ว แต่ว่าทันได้ได้ยามากินจั่งใดค่อยว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ